หลังทำ สี่สิบห้า วันรู้สึกเจ็บไหมใช่ไหมคะ ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกได้อย่างเดียวคือความสวยของใบหน้า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมใช่ไหมคะ หนึ่งคือใบหน้าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หวานมากขึ้น สองก็คือเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มาก แล้วเป็นเรื่องที่หวังมาโดยตลอด สอง ปีที่ผ่านมา คือตอนนี้ เป็นคุณแม่แล้วนะ ที่แน่ๆเลยสังเกตได้ง่ายๆ คือหลังทำจมูกเสร็จเนี่ย ผ่านไปไม่ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ คุณพ่อบ้านอะสะกิดบ่อยมาก ถามว่าผลลัพธ์ที่ได้หลังจาก สี่สิบห้า วันพอใจไหม บอกเลยว่าพอใจตั้งแต่ สอง สัปดาห์แรกแล้วค่ะ สอง สัปดาห์แรกคือ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันพอใจมาก เพราะว่าเริ่มแต่งหน้าได้ปกติแล้ว ออกงานได้แล้ว คุยกับซัพพลายเออร์ได้แล้ว contact อะไรได้ทุกอย่าง เหมือนไม่ได้ไปศัลยกรรมมาด้วยซ้ำไป